ดีใจ ชื่นใจชื่นใจ
โชคเอาลาภมาให้ลูกให้หลานนะ ให้ลูกมีเงินไหลนอง
ตะลึงคลิปหนุ่มไหว้พญาศรีสัตนคราช แล้วจู่ๆก็เกิดอาการแบบนี้ เจ้าตัววอนผู้รู้ไขข้อสงสัย คลิปน่าตื่นตะลึงนี้โพสต์โดยคุณดาด้าออกแบบตกแต่งภายใน เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าตัวประสบขณะไปไหว้พญาศรีสัตนคราชที่จังหวัดนครพนม จากนั้นก็เกิดอาการนั่งหัวเราะและร้องไห้สลับไปมา จนญาติพี่น้องที่ไปด้วยเข้าไปขอโชคขอลาภเพราะเชื่อว่าเป็นพญาศรีสัตนคราชประทับทรง โดยเจ้าตัวได้โพสต์หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ช่วยแชร์หน่อยครับ อยากเจอคนรู้จริง ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อในเรื่องขององค์เจ้าเข้าทรง ว่าคงจะหลอกลวง เสแสร้งแกล้งทำ หลอกผู้คนไปวันๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีทั้งของจริงและเพ้อเจ้อ มาวันหนึ่งผมได้ไปที่จังหวัดนครพนม ที่องค์สมมุติของพญาศรีสัตนคราช วันที่ 15 ตุลาคม 2559 เหตุการณ์แบบนี้ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง งงทั้งคนในงาน งงทั้งบุคคลที่ไปด้วย ผมไม่เคยบอกเหตุการณ์นี้กับใคร นอกจากบุคคลในครอบครัว ที่ไม่กล้าบอกคือ กลัวคนเขาหาว่าบ้า เพ้อเจ้อ แสดงไร้สาระ แต่ผมขอยืนยันว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ซึ่งไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองได้ ไม่ได้มโน ไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้ตัวแสดงแทน เหตุการณ์วันนั้นมีผู้คนมากราบไหว้ มาขอพรจากผมมากมาย มีคนเอาหมากมาให้กิน มีนางรำมาลำถวาย เหตุการณ์ในคลิปเป็นแค่ส่วนหนึ่งของช่วงเวลาอันแปลกใจที่เกิดขึ้นกับผม แต่ที่ถ่ายได้มาคือเท่านี้ อันที่จริงมีอีก แต่ไม่รู้ว่าเป็นเหตุอะไร ถึงทำให้หายไปหมด เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหน พอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ช่วยให้คำปรึกษา ช่วยชี้แนะให้ด้วยครับ ว่ามันคืออะไร วันนี้ที่เผยแพร่คลิปนี้เพื่ออยากจะเจอคนที่รู้จริง ไม่ได้จะอวดอ้างคุณวิเศษ หรือลบหลู่แต่อย่างใด หากมีคำพูดอะไรไม่ดีตรงไหน ขออภัยด้วยครับ และนี่เป็นเรื่องราว
ดีใจ
ของคุณดาด้า
ชื่นใจชื่นใจ
ที่ได้ไปกราบไหว้ องค์สมมุติของพญาศรีสัตนคราช ณ จังหวัดนครพนม และได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นกับตัวเขา ซึ่งอยู่ดีๆ ก็เกิดอาการร้องไห้และหัวเราะออกมา และหลายคนเชื่อเหลือเกินว่าเป็นร่างประทับทรงของพญาศรีสัตนคราช
ปู่จะให้อะไรลูกหลานเรา
ให้เลือกเลยหนูเว้ยให้เลือกเลย
ไปเลือกเลย
ไปเลือกเลย
เลขอะไรเลขอะไร
แล้วแต่หนูเลย ให้เลือกเลยลูก